ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับ ทุกราศีเลย เช่นคุณคนราศีเมษ คุณคนราศีพิจิก ถ้าคุณมีดวงดาวนะครับ เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศี มีน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่ สิบห้า เดือน สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมด เจ็ด วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ ก็คือ จุดเจ้าชะตาเมษส่วนรังสีกับ จุดเจ้าตาอาทิตย์เท่ากับจุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า พันธะส่วนตัว อันมีต่อเรื่องราว หรือสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน ในขณะนั้น บุคคลหลายคนในวันนั้น บุคคลหลายคนในสังคมนั้น อันนี้ ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศี มีน ที่ค่าองศาที่ แปด องศา ราศีมีน สิบสี่ ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีที่ค่าองศาที่ แปด องศาราศีมีน สิบสี่ ลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของ เอ่อ ตัวนี้ ราศีกรกฎก็คือ ดาวประจำราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์จันทร์ก็จะหมายถึงเรื่องของ อารมณ์เรื่องของ งานความเป็นบ้าน กิจกรรมที่มาแบบรวดเร็ว ซึ่งอันนี้ก็จะตีความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะแบบเอ่อมี มีงานถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะแบบหมายถึงว่า กิจกรรมที่งานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือในเรื่องของการติดต่อได้ คราวนี้เนี่ย เราจะมาดูตรงนี้คือว่า เอ่อ จุดที่มาสู่ราศีตรงนี้ดาวที่มันโคจรอยู่นะเอ่อณช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็คือจะมี จุดตัวนี้ครับจุดเจ้าตา Ascendant ในการโคจรจริงในช่วงเวลานั้นเนี่ย โคจรเข้ามา ซึ่งอยู่เอ่อใกล้มากเลย ที่ค่าองศาที่หกองศา ราศีมีนสี่สี่ลิบดาเนี่ยอันนี้ได้รับอิทธิพลของดาวพุธ อันนี้ก็จะตีความหมายว่าการติดต่อที่รวดเร็วก็อย่างที่ผมอธิบายว่า อาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณหรือคุณอาจจะมีเรื่องของกิจกรรมที่มีเรื่องของการ ข้อมูลข่าวสารก็ได้นะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางการกับการปรับเปลี่ยนหน้าที่ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ทำให้งานของคุณเนี่ย สามารถที่จะแบบ มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วก็ เเรามาดูตรงนี้ต่อก็คือว่า จุดที่มันศูนย์ถึงสี่ตรงนี้เขาทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา กับดาวพฤหัส พฤหัสนี้ก็คือเรื่องความสำเร็จเรื่องของการขยายตัว เอ่อ ตรงนี้ในดวงยูเรเนียนสามารถแปลว่า เอ่อ การเวลาที่บุคคลเราเริ่มทำการเก็บเกี่ยวผล ที่ได้รับจากกิจกรรมของตน สุขภาพดีความสุขทางกาย แล้วก็เรื่องของเงิน ความพึงพอใจโดยทั่วไป อันนี้เนี่ย เป็นในลักษณะของเรื่องผลประโยชน์ได้ คราวนี้เราก็ลงรายละเอียดแล้วก็มาดูดาวพฤหัสเนี่ย ก็อยู่ที่เก้าองศาที่ยี่สิบสามองศาราศีกรกฎ ห้าสิบเจ็ดลิบดาอันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ในราศีมกรก็คือแคปริคอนแพะภูเขา กลุ่มดาวแพะทะเล อันนี้ก็จะหมายถึงว่า เอ่อเสาร์นี่แปลว่าของเก่าการปรับเปลี่ยนหน้าที่การโยกย้ายคุณอาจจะทำงานเก่าที่คุณค้างค้างมานานประสบความสำเร็จก็ได้หรือ อาจจะหมายถึงเงินเก่าความสำเร็จ ที่เรารอคอยไว้ซึ่งมัน มันนานกว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วถึงช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะเห็น ความสำเร็จที่เรา เอ่อ เหมือนเราวางแผนระยะยาวไว้ มันก็มีโอกาสที่มันจะเห็นในเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็ในเรื่องของ กิจกรรมที่เรามีความรู้สึกว่า มันยากแต่เราสามารถทำได้หรืออาจจะมีลูกค้าเก่าเข้ามาติดต่อ หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ จากหน้าที่หนึ่งไปอีกหน้าที่หนึ่งหรืออาจจะแบบ ทำในลักษณะของ ความสามารถเฉพาะตัวที่ มีเฉพาะตัวคุณ ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่มีลูกค้าหรือว่าหน่วยงานก็เลย อยากจะให้คุณเนี่ยเข้าไปทำเข้าไปรับหน้าที่นี้ แบบนี้ก็สามารถตีความหมายในลักษณะแบบนี้ได้นะ เพราะว่าเสาร์แปลว่า ความยาวนานความบักบั่น แล้วก็ ข้อจำกัด อย่างคำว่าข้อจำกัดก็คือข้อจำกัดของ ความสำเร็จความสำเร็จที่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีแต่คุณเนี่ยอาจจะมี เรียกว่าไงเอ่อ เช่นอาจจะมีประสบการณ์ที่คนอื่นอาจจะไม่สามารถสู้คุณได้หรืออาจจะมี สิ่งของบางอย่างที่ คนอื่นอาจจะไม่มีคู่แข่งไม่มีเขาก็เลยต้องมาหาคุณ อันนี้ผมก็เลยอธิบาย ละเอียด ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดีในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงินที่ดีเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีเรื่องของความรัก จุดเจ้าตา ตรงเนี้ย จันทร์เนี่ยแปลว่าอารมณ์ของที่เราชอบแล้วก็ Ascendant นี่ก็คือ สิ่งแวดล้อมรอบข้าง ที่สามารถที่ทำให้เรามีความรู้สึก พึงพอใจแล้วก็พฤหัสก็คือการขยายตัวมาก ถ้าจะเปรียบเทียบรวมเป็นประโยคก็คือคุณอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของ เอ่อ ทัศนคติ หรือการติดต่อกับคนที่เราพูดอยู่คุยอยู่ แล้วเรามีความรู้สึกว่า เอ่ออาจจะเป็นคำพูดบางประโยคของเขาอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกดีหรืออาจจะมีเรื่องของการติดต่อ เพราะว่าเอ่อ Ascendant เนี่ยได้รับอิทธิพลของดาวพุธ ดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อพฤหัสก็คือการติดต่อที่ประสบความสำเร็จ การติดต่อเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เราความรู้สึกพึงพอใจได้ เพราะจันทร์เนี่ยก็แปลว่าเอ่อ อารมณ์แล้วก็ เอ่อเหมือนของที่เราพึงพอใจอาจจะหมายถึง คำพูดหรือท่าทีนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยดาวมันจะมีสองด้าน แต่ผมจะอธิบายด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นด้านลบในเรื่องของ เอ่อ งานที่มันแย่ๆเนี่ย มันก็จะตีความหมายแบบประมาณว่า คุณอาจจะต้องทำงานที่มันมากขึ้น เอ่อพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องการขยายตัวเช่น สมมติคุณเคยทำงานสิบชิ้นหมื่นหนึ่งยกตัวอย่างง่ายๆคุณอาจจะไปเจอหมื่นหนึ่งแต่คุณอาจจะต้องทำสิบสามชิ้นสิบสี่ชิ้นอย่างเงี้ย หรือแบบคุณอาจจะแบบ มันไม่ใช่หน้าที่คุณที่คุณต้องเข้าไปรับผิดชอบเลยถึงตรงนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเข้าไป แก้ไขปัญหาซึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณ แต่คุณอาจจะต้องเข้าไปรับภาระบางอย่าง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เหมือนในเรื่องของ ตัวของคุณจะต้องลงทุนบางอย่าง คำว่าลงทุนอาจจะหมายถึงเรื่องของ เอ่อ การที่ว่าเราอาจจะแบบเหมือนทำงานที่มันมากขึ้น เพราะเรือนชะตาที่แปดเนี่ยก็คือเรื่องของการลงทุน เช่นอย่างที่ผมบอกอ่ะเคยทำงานสิบชิ้นหมื่นหนึ่งอ่ะคุณอาจจะเจอแบบสิบสามชิ้นหมื่นหนึ่งยกตัวอย่างเนี่ย ก็คือเหมือนทำงานที่มากขึ้นเราก็ต้องลงทุนแรง ในการที่เรา เอ่อทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จ อันนี้ก็ผมก็เลยมาอธิบายอันนี้คือด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ งานเงินที่มันอาจจะแบบแย่ๆ อันนี้เนี่ย เอ่อถ้าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความรักที่แย่ๆก็จะตีความหมายว่า ความรักหรือว่า เอ่อการติดต่อในช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย เพราะพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องของการขยายตัว คุณอาจจะเหนื่อยกับกิจกรรมที่เรามีความรู้สึกว่า เออเรา เราตั้งใจเราทำไปเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนั้น มันก็เลยอาจจะทำให้คุณท้อหรืออาจจะแบบ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เหมือนเหนื่อย เหนื่อยกับสิ่งที่คุณทำ ถ้าหรือแบบบางทีแบบนัดเอ่อทานข้าวไปไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเลื่อนมันก็เลยอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกที่เรามีความทุ่มเทมากเราก็เฉยๆนิ่งๆนะเพราะว่าเอ่อ เดี๋ยวสามวันห้าวันเจ็ดวันเนี่ยดาวที่มันโคจรดีๆมันก็ สามารถที่จะเข้ามาได้ คือดาวที่มันโคจรจริงๆนะช่วงเวลาที่เรามีความรู้สึกแย่ๆมันอาจจะทำให้ ความรู้สึกเราอ่ะคนที่เราคบเนี่ยมัน มันน่าเบื่อ ฉะนั้นเนี่ย ช่วงนั้นเราก็นิ่งๆ เพราะดาวมันจะมีโคจรเข้ามามันจะทำมุมแบบดีๆเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาส พอถึงช่วงนั้นเนี่ยผ่านไปเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกของคนเนี่ยมันก็จะสามารถปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างได้ อันนี้ผมก็เลยแบบ มาเอ่อมาบอกว่าใจเย็นๆอันนี้ก็คือด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความรักที่มันแบบแย่ๆ คราวนี้เนี่ยเอ่อสำหรับใครที่ฟังครั้งแรกอาจจะฟังไม่รู้เรื่องฟังหลายรอบ สำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกผมมีสองช่อง ช่อง Uranian รายเดือนหนึ่งร้อยบาท ช่อง Uranian Line แปดสิบบาท เป็นสมาชิกสองช่องคุณก็ add ไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรี มูลค่าสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท คุณจะได้รู้ว่าคุณเป็นคนราศีไหน ค่าองศาอยู่เท่าใด นะครับ แล้วก็ได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้า สามสิบ วัน คลิปทั้งสองช่องเป็นคนละคลิปไม่ตรงกัน แล้วก็ เอ่อ ใครใช้ iPhone จะไม่เห็นปุ่มสมัครคุณก็ทักมาในไลน์ผมได้นะครับ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็ทักมาในไลน์ได้นะครับ ก็เอ่อถ้าไม่มีสมาชิกผมก็คงไม่ได้มาทำคลิป เพราะว่าบางทีงานมันยุ่งๆอาจจะไม่ค่อยมีเวลา ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่าน แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเราไปสรุปคลิปนี้กันนะ ทีนี้เนี่ย เรามาดู เอ่อ จุดเมษจุดเมษเนี่ยเขาทำมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศากับ ดาวอังคารแปลว่ากิจกรรมที่เราจะต้องเข้าไปทำเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องผลประโยชน์เพราะว่าดาวอังคารนี่อยู่เรือนตาที่สอง เรือนตาที่สองก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภก็คือเงินความสำเร็จ เอ่อการคัดสรรผลประโยชน์ดีๆ แล้วก็เอ่อ เนปจูนเนี่ยอยู่ใกล้กับ ศูนย์องศากับ เอ่อจุดเมษก็คือกิจกรรมที่เรามีความรู้สึกว่าการเริ่มต้น กับ ความคิดหรือสิ่งที่เรา คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดแต่มันมีโอกาสที่มันกลับมาเกิดขึ้นใหม่ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อทางโลกออนไลน์ว่าเนปจูนเนี่ยมันก็คือหมอกควันแก๊ส แล้วก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของต่างประเทศก็ได้ แล้วก็ในโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้ และเออ เราก็จะมาดูตรงนี้ก็คือว่า เอ่อ จุดเจ้าตาอาทิตย์อาทิตย์นี่ก็คือตัวของคุณตัวเราคราวนี้อาทิตย์เนี่ย เขาทำมุมกับ ดาวศุกร์ กับดาวพุธ เอ่อ ตรงนี้ก็คือการติดต่อที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องการติดต่อในเรื่องของผลประโยชน์ที่ดีๆที่เกิดขึ้น เอ่อในดวงยูเรเนียนเนี่ยก็จะมีประโยคที่ เขาแปลออกมาว่าทักทายปราศัย เป็นการส่วนตัวกับผู้คุ้นเคย หรือกับผู้คุ้นเคยใหม่ก็คืออาจจะเป็นลูกค้า หรืออาจจะหมายถึงคนคนรักคุณอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เอ่อ กิจกรรมที่มีเรื่องของการทำความรู้จัก อ่า จังหวะจะโคนอ่า จังหวะจะโคนนี่ก็คือเป็น เอ่อจุดที่คุณอาจจะมีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความคิด บางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่า พอถึงตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะเกิดไอเดียความคิดบางอย่างที่เราอยากจะทำหรือ คิดว่าตรงนี้มันน่าจะดีที่สุด ซึ่งเราก็จะแบบ ทำ ทำต่อเนื่องแล้ว มันก็อาจจะทำให้คุณมีไอเดียในเรื่องของผลประโยชน์ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยก็คือเรื่องของเอกสารสัญญา หรืออาจจะหมายถึงคุณอาจจะมี ข้อมูลข่าวสารบางอย่างที่คุณได้รับ ข้อมูลนี้อาจจะทำให้คุณได้เรื่องของเงินผลประโยชน์ เพราะว่าดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์เงินผลประโยชน์ ที่ดีๆที่เกิดขึ้นได้ เอ่อ แล้วก็ จุดเจ้าตาอาทิตย์นี่เขาทำมุม กับดาวทิพย์คิวปิโดกับดาวทิพย์ วาคนุส ตรงนี้เนี่ย ในตำรา Uranian สามารถที่จะแปลว่า ความสามารถและความสามารถพิเศษ ทางศิลปะอันใหญ่หลวง หมู่คณะ เอ่อองค์กรใหญ่คำว่าศิลปะใหญ่หลวงนี่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไป ทำงานศิลปะนะคำว่าศิลปะเนี่ยมันคือความสำเร็จ เหมือนที่คุณเคยได้ยินไหมศิลปะในการขายใช่ไหม มี เขาไม่ได้ขายงานศิลปะ เขามีวาทศิลป์ในการอธิบาย ทำให้เขาแบบขายของได้ทำให้คนเห็นแบบคุณค่าอย่างเงี้ยก็คือศิลปะในการขาย ศิลปะในการพูดอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้ก็ก็คือ เป็นในเรื่องของ วันแห่งการสร้างสรรค์ทางศิลปะอันใหญ่หลวง เนี่ยเห็นไหม มันก็คือเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นในเรื่องของการติดต่อข้อมูลข่าวสารการติดต่อก็คือดาวพุธข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ดาวศุกร์นั่นก็คือเรื่องผลประโยชน์เรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของรายได้ แล้วก็ อันนี้เรามาดูจุดเจ้าตาเมอริเดียน เมอริเดียนก็คืออาชีพการงานตำแหน่ง คราวนี้เมอริเดียนเขาทำมุม เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวพฤหัสกับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ เอ่อ ใน ตำรา Uranian เนี่ยเขาจะแปลได้ว่าการติดต่อที่มีโชคลาภ ความเป็นที่รักใคร่นิยมโดยทั่วทั่วไป เป็นที่รักใคร่ของชอบพอของผู้อื่น คือพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องความสำเร็จโหนดเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ อาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาหาคุณ กิจกรรมที่ทำให้คุณมีความรู้สึกมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นทิศทางในลักษณะของความสำเร็จที่มาก แล้วก็ มาเจอกับ เสาเสานี่ก็คือข้อจำกัด แล้วก็ ฮาเดสนี่ก็คือการแก้ปัญหา อันนี้ก็สามารถแบบว่าการแก้ปัญหาที่มันค้างคามานาน และก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะดาวทิพย์โคโนสเนี่ยส่วนรังสีกับ ตัวนี้ดาวเสาร์ เอ่อก็คือความสำเร็จที่มันรอคอยนานๆเนี่ย มันจะมีในเรื่องของ เอ่อการเปลี่ยนแปลงที่มันน่ารื่นรมย์ เพราะว่าโคโนสนี่คือการเปลี่ยนตำแหน่ง สถานภาพที่โดดเด่น นะ เอ่อคราวนี้เนี่ยเราเอาสมการสองตัวมารวมกัน จุดเมฆสุรังสีกับ เอ่อ อาทิตย์ center ตรงกลางเรียกศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษจุด midpoint ตรงนี้ก็มาเจอกับดาวเสาร์กับดาว ทิพย์เซอุส เซอุสนี่ก็คือ เอ่อ เป้าหมายทิศทาง อันนี้มันก็จะแปลได้ว่าทิศทางที่มัน ใช้เวลาการรอคอยนานหรือว่าคุณสมบัติที่มันเจาะจงถูกจำกัดมาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ว่า เซอุสนี่ก็คือแปลว่าผลผลิต นะ คราวนี้เราสมการสามตัวมารวมกัน A บวก B ลบ C A ก็คือ จุดเมฆ B เนี่ยก็คือ จุดเจ้าชะตา อาทิตย์ C นี่ก็คือจุดเจ้าชะตาเมริเดียน ภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point ภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพล ตรงนี้มาเจออะไร ก็มาเจอกับดาวทิพย์โคโนสก็คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ความสามารถ ในตำราจะแปลว่าความสามารถซึ่งสัมพันธ์กับกายสังขาร ผู้อำนวยการผู้มีปัญญา คือมันเป็นลักษณะของความสำเร็จที่มัน เอ่อ ที่มันเติบโตมากขึ้น เช่นคุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้ก็เป็นเรื่องความรัก แต่ถ้าเป็นเรื่องงานคุณมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จที่มันมากขึ้นกว่าเก่า แล้วก็เอ่อ มาเจอจุดหนึ่งจุดเมฆกับศูนย์สีดาวพลูโต ใน ตรงนี้มันก็แปลว่าการพัฒนาการพัฒนาการของเจ้าชะตา มีแนวโน้ม ไป ในการเปลี่ยนแปลงที่มันมากขึ้นกว่าเก่า ก็แปลว่าตัวคุณเนี่ยพัฒนาการเนี่ยอาจจะเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินรายได้ หรือเป็นเรื่องความรักก็คือความสัมพันธ์มันเติบโตมากขึ้นทีละก้าวทีละ step ไป แล้วก็เอ่อ มาเจอกับตัวนี้ ดาวเนปจูนกับ เอ่อ ดาวพลูโตก็คือ การพัฒนาการที่เราจินตนาการคิดไว้ มันมีโอกาสที่มันจะเป็นไปตามที่เราคิด ความนึกคิด เออมันแปลได้อย่างนี้อันหนึ่งในตำราเนี่ย พัฒนาการจากอดีตไปสู่อนาคต อดีตก็คือเหมือนเนปเนปจูน อนาคตก็คือพลูโต ก็คือ อันนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ ที่ดีๆ ที่มี โอกาสที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ย จุดอิทธิพลจุดหนึ่งก็มาเจอกับ จุดเจ้าตา Ascendant ส่วนราศีกับจุดเจ้าตาอาทิตย์ ตรงนี้ก็คือการติดต่อการคบหาสมาคม แปลว่าคุณจะมีเรื่องของการติดต่อใหม่ การติดต่อที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มาเจอกับดาว พลูโตทำมุมสี่สิบห้าองศาก็คือ การพัฒนาการที่มันเติบโตมากขึ้น มากขึ้นในลักษณะของเรื่องของผลประโยชน์ เพราะว่าตอนแรกต้นแรกเริ่มเนี่ยมันที่ผมบอกดาวพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องความสำเร็จ ที่เกิดขึ้น ก็คลิปนี้ฟังได้หลายรอบนะครับ สำหรับใครที่กดไลค์ขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องตลอดปี นะครับ ใครกดติดตามขอให้คุณมีแต่ความโชคดี ก็ฟังหลายๆรอบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่กับทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายนะครับ ความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋า มีการงานที่มั่นคง มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความรักที่หวานชื่น และกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ